เอาละครับ สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นม.4 ทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องของจำนวนจริงนะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ตัวแปรนะครับ ซึ่งจะตรงกับเอกสารที่ครูแจกให้ในหน้า 21 นะครับ ก่อนอื่นย้อนความกันนิดนึง พหุนามดีกรี2ตัวแปร หมายถึงพหุนามที่เขียนอยู่ในรูป ax กำลัง2บวก bx บวก c เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัวโดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 และ x เป็นตัวแปร เนื้อหาตรงนี้เราเคยเรียนแล้วนะครับ เมื่อตอนม.ต้น ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นประมาณม.3 นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทบทวนความรู้กันใหม่นะครับ ซึ่งการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ตัวแปร สามารถทำได้โดยพิจารณา เป็นรายกรณีดังนี้ที่เราแยกๆกันเราสามารถแบ่งกันได้3กรณีดังนี้นะครับตรงนี้จะเหมือนกันหมดเลยเนาะไม่เป็นไรข้อแตกต่างของแต่ละกรณีอยู่ตรงนี้ครับกรณีนี้เขาบอกว่าเมื่อ a b เป็นจำนวนเต็มและ c เท่ากับ0พูดง่ายๆคือตัวพ่วงท้ายมันจะไม่มีนะครับเพราะ c มันเท่ากับ0เราก็ไม่เขียน อันที่2ก็คือเมื่อ a เท่ากับ1 b และ c เป็นจำนวนเต็มและ c ไม่เท่ากับ0พูดง่ายๆก็คือทุกตัวมีตัวเลขหมดเลยยกเว้นตัว a อย่างเดียวที่เป็นเลข1และกรณีสุดท้ายนะครับที่ค่อนข้างจะยุ่งยากมากที่สุดนั่นก็คือ อยู่ในรูป a b c เป็นจำนวนเต็มและ a ไม่เท่ากับ0 a ไม่เท่ากับ1และ c ไม่เท่ากับ0พูดง่ายๆครับหน้า a ตรงเนี้ย จะมีตัวแปรจะมีตัวเลขอยู่ ซึ่งในวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนนะครับเราจะเรียนแค่อันเดียวก่อนนั่นคือการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ที่อยู่ในรูป ax กำลัง2บวก bx บวก c เมื่อ a b เป็นจำนวนเต็มและ c เท่ากับ0ลักษณะสมการจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ครับนี่ตัวอย่าง a x กำลัง2 a ของเราคือ1ไง x กำลัง2บวก bx b ของเราคือ3 c เท่ากับ0เราไม่เขียนพูดง่ายคือมันจะหายแบบนี้เลยซึ่งวิธีการก็จะใช้ความรู้เรื่องเมื่อคาบที่แล้วนะครับนั่นคือการดึงตัวร่วมออกมาเดี๋ยวเราไปดูผ่านแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดที่ 4.2 นะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนแยกตัวประกอบของพหุนามที่กำหนดให้ต่อไปนี้ซึ่งรูปสมการของเราที่ให้เราแยกมาเป็น2วงเล็บเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ ax กำลัง2บวก bx บวก c เมื่อ a b เป็นสมาชิกของ จำนวน เต็ม และ c เท่ากับ0พูดง่ายก็คือถ้าจะให้เขียนจริงคืออยู่แค่นี้ครับมาดูตัวอย่างกันข้อแรกเขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของ x กำลัง2บวก 2x ครูบอกแล้วถ้า c เท่ากับ0เห็นไหม c เป็น0เราใช้หลักการดึงตัวร่วมทีนี้วิธีการดึงตัวร่วมเมื่อคราวที่แล้วสอนไปแล้วนะครับก่อนอื่นให้สังเกตมันจะมีตัวเลขกับตัวแปร มาดูตัวเลข ข้างหน้าเลข x ข้างหน้า x ข้างหน้าตัวแปร x มีเลขไหมครับมีเลขอะไรเลข1แต่ถามว่าเราดึงได้ไหมเราจำเป็นต้องดึงเลข1ไหมไม่เพราะฉะนั้นเวลาดึงตัวเลขกับตัวเลขตัวแปรกับตัวแปรถ้าเผอิญอันเนี้ยมีตัวเลขให้เราดึงไหมไม่มีเพราะฉะนั้นเราดึงแค่ตัวแปรอ่ะมาดูตัวแปรมั่งตัวแปรของเรามี x กำลัง2กับ x กำลัง1อย่าบอกว่า x กำลัง0นะไม่มีคือกำลัง1นะลูกอ่ะ ระหว่าง x กำลัง2กับ x กำลัง1ทบทวนดึงอันไหน เวลาดึงให้ดึงเลขชี้กำลังที่น้อยที่สุดนั่นคือ x กำลัง1พูดง่ายคือก้อนแรกเราดึงได้ x หมดแล้วแล้วเราก็เขียนวงเล็บไว้อ่ะแล้วเราก็มาดูไล่ทีละตัว ตรงนี้ x กำลัง2หมายถึงมี x 2ตัวเราถูกดึงไปแล้วกี่ตัวตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ก้อนเนี้ยเหลือแค่ ตัวเดียว เครื่องหมายบวกเหมือนเดิม2 2ถูกดึงไหม ข้างหน้ามีเลข2ให้ดึงไหมไม่มีเพราะฉะนั้น2ไม่ถูกดึง คำถามครับต้องมี x หลังเลข2เหมือนโจทย์ไหมมีหรือไม่มี ไม่มีเพราะ x เราดึงออกมาแล้วอยู่นี่ไงเพราะฉะนั้นตัวประกอบของอันนี้คือ x กับ x บวก2แค่นี้เองครับข้อแรกเสร็จแล้วอ่ะข้อต่อไป หลักการเหมือนเดิมดูตัวเลขกับตัวเลขตัวแปรกับตัวแปรอ่ะมาดูตัวเลขก่อนปกติจะดูตัวเลขก่อน ก้อนแรกหน้า x กำลัง2 x กำลัง2ลบ 100x ถามว่าตรง x กำลัง2มีเลขไหมมีเลข1แต่ถามว่าเราจำเป็นต้องดึงเลข1ออกมาไหมไม่ต้องเพราะฉะนั้น ข้อมูลชุดนี้ดึงตัวเลขไม่ได้เอาก็มาดึงตัวแปรอ่ะตัวแปรเหมือนเดิมเลย x กำลัง2กับ x กำลัง1ดึงตัวไหน ดึง x กำลัง1พูดง่ายคือดึง x ออกมาตัวเดียว x มาดูทีละก้อน x กำลัง2ถูกดึงไป1ตัวเหลือแค่ x 100เครื่องหมายลบก่อนนะ100ถูกดึงไหมลูกไม่ถูกพอไม่ถูกเราเขียน100ไว้เหมือนเดิม x ที่อยู่ข้างหลัง100ถูกดึงไหมครับถูกอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ไงเพราะฉะนั้น ตัวประกอบของ x กำลัง2ลบ 100x ก็คือ x กับ x ลบ100โอเคนะครับข้อ2เสร็จแล้วต่อไปข้อ3ข้อ3โจทย์มีปัญหานิดนึงนะเดี๋ยวครูให้เราแปลงโจทย์นิดนึงเห็นไหมบรรทัดที่1กับบรรทัดที่2ไม่เป็นไรเราเอาโจทย์ตามบรรทัดที่2แล้วกันน่าจะยากกว่าแต่ถ้าใครจับหลักได้แล้วก็สบายๆครับเปลี่ยนโจทย์นะจงแยกตัวประกอบของ 6x กำลัง2ลบ 18x คราวนี้แหละ ตัวเลขดูก้อนแรกกับก้อนหลังดู2ก้อนนี้ก่อนตัวเลขดึงได้ไหมลูกได้ให้ทาย6กับ18ดึงอะไรออกมา6กับ18อะไรหารได้ทั้ง6และ18หรมของ6และ18คือ ผมไม่ทวนแล้วนะเพราะว่าเวลาไม่พอ คือเลข6ถูกต้อง เราดึงตัวเลขได้แล้วต่อมาเรามาวิเคราะห์ตัวแปรตัวแปรที่ดึงได้เรามี x กำลัง2กับ x ดึงตัวไหนลูก x กำลัง2หรือ x เดียว ดึง x เดียวนั่นคือ x กำลัง1เรารู้แล้วเราต้องดึง 6x ออกมาจากทั้ง2ก้อนนี้ทำไหมครับแล้วเราก็มาไล่ทีละตัว ก้อนแรก 6x กำลัง2ดึง 6 หรือยัง ดึงแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มี x แล้วนะ x กำลัง2ถูกดึง x ไปกี่ตัว ตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ x เครื่องหมายไม่ถูกดึงด้วยนะครับ เราเขียนเหมือนเดิม มาดู ต่อไปที่เราเจอคือ 18 18 เราดึงออกมา 6 ดึงออกมาที่นี่หมายถึงว่าดึงหารร่วมมากมันออกมานะ ถ้าจะทวนง่ายๆก็คือให้เอา 6 ตัวนี้มาหาร 18 6 อะไรได้ 18 ลูก 6 1 6 6 2 12 6 3 18ถูกต้อง ถามว่าหลังเลข 3 มี x ไหมจะเป็นต้องมีไหม ไม่มี เพราะอะไร เราดึงออกมาแล้วนี่ไง ทีนี้ตอนที่เราดึงออกมากับคูณกลับเข้าไปต้องเหมือนเดิมเพื่อการทบทวนเนาะเอาก้อนนี้มาเจอกับ 2 ก้อนนี้ 6x คูณ x กลายเป็น 6x ยกกำลัง 2 6 คูณ 6x คูณกับลบ3ก็กลายเป็น 6 3 18ลบ18แล้วก็ x เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ 6x กำลัง2ลบ 18x คือ 6x กับ x ลบ3แค่นี้เอง โอเคเนาะต่อมาครับ จงแยกตัวประกอบของ 9x กำลัง2ลบ 45x มาดูตัวเลขก่อน 9 กับ 45 ให้ทายดึงอะไรออกมา ดึง3ไหมบางคนบอกดึง3ดึง3ได้ค่ะ เพราะว่า3มันหารทั้ง9และหาร45ลงตัวก็ถูก แต่ครูบอกแล้วหลักการหนึ่งให้ดึงหอรมหอรมคือหารร่วมมากพูดง่ายคือตัวที่มันหารแล้วมากที่สุดที่พอจะตัดกับ9กับ45ได้ เพราะฉะนั้นใช่เลข3ไหมลูก ไม่ใช่ มันคือเลขอะไรครับ เลข9ถูกต้อง แล้วก็ดึง9มา ที่เหลือพวกเราน่าจะเดาทางได้แล้วล่ะ นี่ไง x กำลัง2กับ x กำลัง1ก็ดึง x ตัวเดียวแล้วก็มาวิเคราะห์ ก้อนหน้าเดิมทีเป็น 9x กำลัง2ถูกไหมครับ เราดึง 9 ออกมาแล้วเพราะฉะนั้น 9 ไม่มีแล้วนะ x กำลัง2เราดึงออกมากี่ตัว ตัวเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียว เครื่องหมายลบเหมือนเดิมมาดู ตัวต่อไปเราเจอ 45 หลักการคือเอา 9 ไปหาร 45 9อะไรได้ 15 ลูก 9 5 45 ถามว่าหลังเลข 5 มี x ไหมครับ ไม่มี เพราะอะไร เราดึงออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ 9x กำลัง2ลบ 45x คือ 9x กับ x ลบ5ตามทันไหมครับต่อนะ มาดูอันนี้ครับ อันนี้ก็น่าสนใจ จงแยกตัวประกอบของ 35x กำลัง2บวก 7x มาดูตัวเลขก่อน 35 กับ 7 ดึงอะไรออกมาได้ลูก หารร่วมมากของมันคือเลขถูกต้องครับ เลข 7 ที่เหลือเดาทางได้แล้ว x มาดูวงเล็บแรกมั่งมาดู 7 7 หาร 35 ได้กี่ครั้ง 7 อะไรลูก 7 5เพราะฉะนั้นก็น่าเหลือ 5 มี x ไหม มีไหม ให้ทายมีไหม มี เพราะอะไร เพราะอันนี้เป็น x กำลัง2เราดึงออกมาแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็เหลือ 5x ต่อมา เครื่องหมายบวกเหมือนเดิม 7x มาดู 7 7 มีไหม 7 มีไหม เดิมทีมันมี 7x เราดึง 7 ออกมายัง ดึงแล้ว ถามว่ามี x ไหม มีไหมไม่มีเพราะอะไรเราดึงออกมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีใส่ศูนย์ใส่ศูนย์ไปไงผิดทันทีตัวที่เราต้องใส่คืออะไรลูกเวลาคูณกลับมันต้องได้เหมือนเดิมถ้าเราใส่ศูนย์เวลาคูณกลับมันก็ไม่เหลืออะไรเลยสิตัวที่ต้องใส่คือ1แค่นี้เองเพราะฉะนั้นลองคูณกลับเข้าไป 7x คูณกับ 5x 7คูณ5เป็น35 x คูณ x เป็น x กำลัง2 7x คูณ1กลายเป็น 7x เห็นไหมถ้าหนูใส่ตรงนี้เป็น0 7x คูณ0มันจะได้0ถามว่ามันได้เท่าโจทย์ไหมลูก แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ 35x กำลัง2บวก 7x คือ 7x คูณอยู่กับ 5x บวก1โอเคนะ อีก 2-3 ข้อเองแป๊บเดียวนะครับ ข้อ 6 จงแยกตัวประกอบของ 6x กำลัง2ลบ 15x แก้โจทย์ให้ครูนิดนึงนะแก้เป็นบวกก็ได้มันจะได้เหมือนกับอันล่างโอเค6กับ15อะไรเอ่ยหารได้หารร่วมมากของมันคือ แม่ น่าจะได้อยู่เนาะเลขน้อยๆแม่3เพราะฉะนั้น3เดาได้แล้วล่ะ x แน่นอนประเด็นก็คือจะเดาวงในวงเล็บถูกไหมมาดูก้อนแรกก่อน เราดึง3เรามี 6x กำลัง2เราดึงออกมา3 3x 6เอา3ไปหาร6ได้กี่ครั้งลูก2ครั้ง เหมือนเดิมครับ x กำลัง2ถูกดึงมากี่ตัวตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ x กำลัง1พูดง่ายๆก็คือ x เครื่องหมายตรงนี้ครูเปลี่ยนโจทย์แล้วนะเป็นเครื่องหมายบวกมาดู15มั่ง อยากรู้ว่าเราดึง อยากรู้ว่าตรงนี้ได้อะไรให้เอาเลขตรงนี้มาหารก้อนหน้า3แล้วได้15 3 5 15ถามว่ามี x ไหม ไม่มีเพราะ15มี x ตัวเดียวซึ่งเราดึงหรือยังดึงแล้วเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ 6x กำลัง2บวก 15x ได้ 3x คูณอยู่กับ 2x บวก5เห็นไหม มาเจอข้อนี้แล้วข้อนี้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจ จงแยกตัวประกอบของลบ 16x กำลัง2บวก 40x เอ้าทำไมน่าสนใจตรงไหนครูนี่ไงเคยบอกแล้วหน้า x กำลัง2ติดลบต้องระวังตอนเราดึงเราจะดึงตัวที่ติดลบออกมานะแต่ก่อนอื่นมาดูก่อน16กับ40หอรมอของมันคือเท่าไหร่ลูก หอรมอของ6กับ40 16ไม่ต้องไปสนใจเครื่องหมายลบนะ6 16เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันพูดง่ายคือเราจะดึงลบออกมาแล้วใส่ลบเราก็ได้ไม่อยาก เดี๋ยวงงเดี๋ยวลืมเราดึงออกมาก่อน16กับ40แม่อะไรที่หาร16กับ40ได้ลงตัวและแม่ตัวนั้นต้องมากที่สุดด้วยบางคนบอก2 2หาร2ตัวได้ค่ะแต่ว่า2มันเยอะที่สุดไหมไม่4หารได้ไหม4ยังหารได้เลยเห็นไหมแต่เหนือกว่า4มีอีกไหมมีแม่อะไรเอ่ยให้ทายแม่ แม่8เพราะฉะนั้นตัวที่เอามาหารจริงๆคือ8นะตัวที่ดึงออกมาคือ8หลักการที่เหลือเหมือนเดิม x แน่นอน มาดู เราดึงลบ8ออกมาใช่ไหมลูก เห็นไหมครับคำถามคือตอนเราดึงลบ8เนี่ย16เหลือแค่เท่าไหร่เอ่ย2สิ่งที่ครูอยากถามจริงๆคือนี่ไง8คูณ2ได้16สิ่งที่ครูอยากถามจริงๆคือหน้า2เนี่ยติดลบหรือว่าเป็นบวกอย่างนี้ ลองดูดิให้คิด เราดึงตัวที่เป็นลบออกมานั่นหมายความว่าเดิมทีติดลบจะกลายเป็นบวกแล้วอันที่เป็นบวกมันจะกลายเป็นลบทำไหมครับเพราะฉะนั้นหน้าอันเนี้ย x กำลัง2เป็นลบกลายเป็นบวกถูกแล้วไม่ต้องทำอะไรแต่พอหน้า40เนี่ยจากเดิมทีเป็นบวกเราดึงลบออกมาแล้วก็ติดลบ คำถามคือมันเป็นก้อน40อ่ะเราดึงออกมาเท่าไหร่8เอา8หารที่10 8แล้วได้40 8 5 40มี x ไหมไม่มีถูกต้องอ่ะทวนคำตอบโดยการคูณกลับเข้าไปเวลาคูณกลับให้เอาเครื่องหมายลบคูณเข้าไปด้วยนะลูกลบ 8x คูณกับ 2x 8คูณ2เป็น 16x กับ x เป็น x กำลัง2ลบกับบวกเป็นลบนี่ไงตามโจทย์เลยอีกอันหนึ่งลบ 8x คูณอยู่กับลบ5เอาลบคูณลบกลายเป็นบวก8คูณ5กลายเป็น 40x ก็มีอยู่ตรงนี้ x พอคูณกลับเข้าไปก็จะกลายเป็น 40x โอเคเพราะฉะนั้นตัวประกอบของลบ 16x กำลัง2บวก40คือลบ 8x คูณอยู่กับ 2x ลบ5และแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายโอ้ข้อสุดท้ายนี่ง่ายได้เนี่ยอ่ะไม่เป็นไร33ไม่ต้องสนใจเครื่องหมายบวกลบเดี๋ยวตอนเราดึงเดี๋ยวเครียดดึงมาแล้วนะ มาดูกัน33กับ9คิดว่าแม่อะไรลูกเห็นชัดเจนมากข้อนี้ไม่น่าเป็น last boss ของวันนี้เลย33กับ9แม่ แม่3เพราะฉะนั้นเราจะดึงแม่3ใช่ไหมเราต้องเอา3มาหารทั้งก้าวหน้าและก็หลัง เดี๋ยวเพิ่งนะ3แล้วตามด้วย x โอเคเนาะอันนี้ concept เดิมก่อน ทีนี้คำถามครับ หน้าก้อนเนี้ยหนูเดาซิว่าเอาไม่ต้องเดาเดาอย่างมีหลักการก็ได้อะคิดว่าหน้าก้อนเนี้ยเป็นบวกหรือเป็นลบลูกให้ทาย บวกหรือลบครับ เป็นลบถูกต้องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น เอา3ไปหาร33เหลือ 11x มี2ตัวถูกดึงมาตัวหนึ่งก็เหลือแค่ x คำถามต่อมาคือหน้า9เนี่ยฮะที่มันเป็นเครื่องหมายลบเราดึงลบออกมาแล้วให้ทายว่าตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไรลูกเครื่องหมาย เป็นบวก เอา3ตัวเนี้ยไปหาร9 3อะไรได้9 3 3 9มี x ไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นคำตอบของลบ 33x กำลัง2ลบ 9x คือ ลบ 3x คูณอยู่กับ 11x บวก3โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ